สาวๆเคยไหมครับกำลังกุ๊กกิ๊กนัวเนียกับแฟนอยู่ดีๆ แล้วมันมีเสียงผิดปกติ เสียงที่ไม่พึงประสงค์ลอดออกมาจากน้องสาวนะฮะแบบปุดปัดปุดปัดราวกับว่ามันกำลังตดอยู่ทำให้สาวๆเนี่ยขาดความมั่นใจเสียเซลล์บางคนแฟนขำออกมานี่แบบโอ้โหหมดอารมณ์กันไปเลยทีเดียวนะฮะถ้าใครเป็นอย่างนี้อยู่สาวๆรู้ไหมว่ามันเกิดมาจากอะไร มันเกิดจากน้องสาวของคุณเนี่ยมันไม่ฟิตกระชับ มันหย่อนยานมันหลวมกว่าเดิมนะครับเนื่องจากการใช้ชีวิตประจำวันผ่านการมีบุตรมาหรืออาชีพหน้าที่บางอย่างที่มันทำให้เราต้องเก่งช่วงล่างมากเกินไปเกิดภาวะช่องคลอดน้องสาวไม่กระชับ วันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับ อันนี้เลยผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Passion Plus นะครับเพียงสาวๆรับประทานทุกวัน 2-3 เดือนจะเห็นเลยว่าน้องของคุณเนี่ยสาวขึ้นฟิตขึ้น สนใจทักมาขออ่านรีวิวได้มีคนรีวิวมาเยอะเลยว่าเฮ้ยกินแล้วมันดียังไงมันเป็นยังไงนะฮะลองดูนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าจะเป็นตัวช่วยให้คุณกลับมามั่นใจคืนความเป็นสาวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ